สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่น้องวสันต์นะครับ อยู่ในช่วงกิว REVIEW นะครับผมวันนี้เราจะมา REVIEW เราเตอร์ TP-Link รุ่น TL-MR หนึ่งร้อย นะครับผมตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะครับผม support ซิม สี่จี นะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox แล้วก็ REVIEW แล้วก็ทดสอบการใช้งานนะว่าตัวนี้ดีอย่างไรใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผมเราเตอร์รุ่นนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าไม่สามารถติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านได้ หรือว่าจำเป็นต้องใช้ซิมมือถือนะครับ ตัวนี้ช่วยขยายสัญญาณได้ดีมากนะครับผมเราจะมา unbox กันก่อนนะครับว่าในกล่องนี้ให้อะไรบ้างนะครับ โอเค เราจะเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ โดยตัวกล่องตัวนี้จะมีคู่มือให้นะครับ ผมจะเจอเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็มีเป็นตัวเราเตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวที่เป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ แล้วก็มีเสา Wi-Fi ให้สองเสานะครับ อันนี้ ต่อด้วยสายแลนจะมีสายแลนความยาวประมาณหนึ่งเมตรให้นะครับ แล้วก็ใบ cert ต่างๆ พร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นแอปอะแดปเตอร์จะเป็นตัวเก้าโวลต์นะครับ ตัวนี้ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับในกล่องตัวนี้ ครับผมส่วนตัวนี้ขั้นตอนการต่อนะครับ ก็จะมีรูอ่ามีรูหมุนเสาให้นะครับ ตัวนี้สามารถหมุนเข้าไปได้เลยนะครับหมุนมาแบบนี้เลย นี่ครับ ไม่ยากไม่ยากตัวนี้หมุนง่ายมาก แล้วจะมีช่องใส่ซิมให้นะครับนี่ครับ ช่องใส่ซิม มีช่อง reset นะครับผมและมีช่องสายแลนให้หมดสองช่องนะครับ ก็คือสามารถเอาสายแลนไปเสียบเข้าคอมได้สองเครื่องนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีรูอะแดปเตอร์นะครับมาเดี๋ยวเราจะลองทดสอบใส่ซิมกันเลยนะครับผม บางทีใส่ซิมเนี่ยก็ต้องดูดีๆหน่อยครับ อย่าใส่ผิดด้านนะครับ เขาจะมีร่องการบอกอยู่นะครับว่าเข้าตรงเหลี่ยมไหนยังไงนะครับ นี่ครับ เอาด้านนี้เข้าครับผมพอดันเข้าไปมันจะเป็นแบบกดสไลด์ล็อกอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยพอกดออกก็กดกดลงไปแล้วจะเด้งออกมาเองนะครับ โอเค พอใส่ซิมเข้าไปแล้วก็จะได้หน้าตาครับ ตัวหลังเราเตอร์ตัวนี้ก็จะมีเอ่อเป็นตัวเว็บไซต์นะครับผมของเขาที่สามารถเข้าไปตั้งค่าตัวโมเด็มเราเตอร์ได้อะไรได้นะครับ ตัวนี้พร้อมกับรหัสผ่านนะครับที่อยู่หลังเครื่อง โอเค พอต่อออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับไปแคปแล้วก็ต่อปลั๊กเข้าไปเลย นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ มีอินเทอร์เน็ต มี Wi-Fi แล้วก็โชว์สถานะของการต่อนะครับ ว่ามีเครื่องคอมต่อหรืออะไรต่อไหมนะครับ โอเค ระหว่างนี้เรารอเขาเปิดสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ หลังจากหลังจากเปิดเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอินเทอร์เน็ตขึ้นแล้วก็ Wi-Fi ขึ้นนะครับผม ส่วนตัวที่ขึ้นชื่อในระบบตัวนี้จะชื่อว่า TP-Link TP-Link แปดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับผม อันนี้คือจะเป็นชื่อของตัวหลังเครื่องนะครับ แต่ผมไม่ชัวร์ว่ากล่องอื่นๆจะชื่อนี้ไหม ก็ต้องมาดูที่หลังตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมด้วยรหัสผ่านนะครับ ผมจะมีตามท้ายนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ setting นะครับ ผมเบื้องต้นเราก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเขาก่อนนะครับ ก็จะมีนี่ครับผม TP-Link เนี่ยครับผม แปดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็มาใส่รหัสผ่านกันเลย โอเคครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วครับผม เราจะมาทดสอบอินเทอร์เน็ตกันนะครับ เบื้องต้นเราจะเริ่มต้นที่ YouTube กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเข้า YouTube ทดสอบกันนะครับ ว่าความเร็วเน็ตถือว่าเป็นยังไง อ่า ช่วงนี้ครับเพลงกำลังฮิตเลยธาตุทองซาวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับคุณภาพได้ผมเราลองปรับเป็น เอช ดี กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับ เสียงอาจจะค่อนข้างดังนิดนึง โอเคครับ เราจะปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี กันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะผม ตัวนี้จะเป็นความเร็วเน็ตอยู่ที่ซิมที่เราใช้ตอนนี้จะเป็นความเร็วเน็ตอยู่ที่ ยี่สิบ เมกนะครับผมสามารถกรอ YouTube ได้แบบไม่มีปัญหานะครับถือว่าโหลดเร็วมากเลยครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ด้วยนะใน YouTube ตอนนี้ ถือว่าโอเคเลยครับ โอเค ส่วน speed ความเร็วเน็ตตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้า speed test กันนะครับ นี่ครับ เราจะกดเริ่มทด เราจะ test ความเร็วเน็ตกันนะครับผม ตอนนี้ โอเค ถือว่าโอเคนะครับผมได้ถึง ยี่สิบ เมกนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการ setting ของตัว อ่า โมเด็มเราเตอร์ตัวนี้กันนะครับ ว่าเปลี่ยนชื่อยังไงและ setting ยังไงนะครับผม โดยปกติแล้ว ถ้า อ่า หลังจากเราเชื่อม Wi-Fi แล้วนะครับผม เราก็ไปที่ตาม World Wide Web นี้เลยครับ มันจะมี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับว่าจะมี setting ยังไงได้บ้าง จะพิมพ์ ที พี link modem dot net หรือจะพิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตามมาตรฐานเลย ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสอง นะครับ จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้สามารถ setting ในคอมก็ได้หรือในมือถือก็ได้นะครับผม สามารถต่อสายแลนเข้าคอมและเข้า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ได้เลยครับ ตัวนี้ พอต่อเข้ามาแล้วก็จะได้หน้าตาให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ครั้งแรกนะครับ เราก็สร้างรหัสผ่านใหม่ให้เขานะครับ ตัวนี้เราจะตั้งแบบไม่ต้องยากมากนะครับผม หลังจากเราตั้งรหัสผ่านเสร็จนะครับผมตัวเราเตอร์ก็จะทำการ config ก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะ reset หรืออะไรอย่างนี้ต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับโอเคครับ หลังจาก setting เสร็จแล้วก็จะมีการให้ login ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ login ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะครับ อ่า หน้า setting ก็จะมีเป็นหน้า Quick Setup Basic แล้วก็ Advanced นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เห็นปะหน้า Quick Setup Basic แล้วก็ Advanced นะผม เราจะมา Quick Setup กันนะครับ เราจะไปเร็วๆกันเลย ตัวนี้จะเป็นเลือกภูมิภาคนะผม เราก็จะเลือกเป็นของฝั่งเรานะครับ ก็จะเป็นอ่าบวก บวกเจ็ดปะเป็นบวกเจ็ดนะครับผม ตรงนี้ Bangkok นะครับ แล้วก็ next ไปเลย ตัวนี้จะเป็นการบอกนะครับว่าซิมที่เราใช้เป็นซิมอะไรนะครับผม ซิมที่เราใช้เป็นซิมอะไร พร้อมกับรหัสต่างๆนะครับ ในการเข้าถึงการใช้งานอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่ใช่รหัส Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรครับ กด next ไปได้เลย ต่อไปด้วยจะเป็นตัว wireless setting นะครับ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อกับรหัสผ่านกันนะครับ ตอนนี้โอเคผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น เป็น A แล้วกันเนาะ เราจะมาแบบง่ายๆกัน ส่วนรหัสผ่านเราจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ แปดตัวนะครับ เลยหรือเปล่าแปดโอเค หลังจากเราตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วเรากด next ไปเลยครับ อันนี้คนที่ setting นี่คือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้หรือรหัสอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งตามกันนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตการตั้งรหัสให้ดูเฉยๆว่า พอเราตั้งเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ หลังจากตอนนี้เรารอเขา config สักสักครู่หนึ่งนะครับโอเคตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับโอเคตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนเราก็เลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทดสอบการเข้าอินเทอร์เน็ตกันนะครับ นี่ครับผมก็ได้ปกติอะไรปกตินะครับ ถือว่าลื่นนะครับ เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ REVIW เราเตอร์ใส่ซิม TP-Link รุ่น TL-MR หนึ่งร้อย นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ตาม description ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางร้าน C S I T System นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ